สวัสดีค่ะนักเรียน เราจะมาเรียนตรรกศาสตร์ในหัวข้อการหาค่าความจริงของประพจน์ย่อยกันนะคะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ เรา หาค่าความจริงของรูปแบบของประพจน์เมื่อกำหนดนะคะ ประพจน์ย่อย มาประพจน์ย่อย ค่าความจริงของประพจน์ย่อยเนี่ยทุกตัวนะคะ เรากำหนดค่าความจริงของประพจน์ย่อยให้ทุกตัว แล้วเราก็มาหารูปแบบของค่าความจริงของประพจน์ที่เขากำหนดมาให้ หรือ จะบอกค่าความจริงมาแค่บางตัวเราก็หาได้นะคะ ในส่วนของที่เรากำลังจะศึกษาอันนี้นะคะ จะเป็นในลักษณะของแบบที่3นะคะ ก็คือบอกค่าความจริงของประพจน์รวมมาให้ ก็หมายความว่าในสิ่งที่เราจะศึกษาต่อไปนี้ก็คือ เขาจะกำหนดค่าความจริงของรูปแบบประพจน์มาให้แล้วว่าเป็นจริงหรือเท็จ แล้วให้เราเนี่ยหาค่าความจริงของประพจน์ P หรือประพจน์ Q หรือเรียกว่าหาค่าความจริงของประพจน์ย่อยนั่นเองนะคะอ่ะเรามาศึกษาตัวอย่างกันเลยเนาะ จาก ตัวอย่างแรกนะคะ เขาให้ค่าความจริงของประพจน์ถ้า P หรือ Q แล้ว P มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ แล้วถามว่าค่าความจริงของ PQ เป็นอย่างไรนะคะ ขั้นตอนของการหาก็คืออันดับแรกเหมือนเดิมเลยค่ะเราก็เริ่มจากการเขียนรูปแบบของประพจน์ที่เขากำหนดมาให้ก่อนนะคะ แล้วก็มาวิเคราะห์ว่า ประโยคนี้นะคะ มีค่าความจริงเป็นเท็จ แล้วเชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรคะ ตัวเชื่อมถ้าแล้ว เราก็มา วิเคราะห์ดูว่าถ้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว แล้วค่าความจริงเป็นเท็จเนี่ย ค่าความจริงแต่ละค่าจะเป็นอย่างไร ประพจน์ย่อยแต่ละประพจน์จะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะพบว่า อะไรคะ ประโยคหน้าจะต้องเป็นอะไรคะ ถ้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว แล้วค่าความจริงเป็นเท็จ ประโยคหน้าต้องมีค่าความจริงเป็นจริง ประโยคหลังจะต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ เราได้แล้ว เราก็เอาไปใส่ในประพจน์ที่เขากำหนดมาให้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็คือ P เป็น ค่า P มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ แล้ว P หรือ Q ก็มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ ณ ตอนนี้เราพอจะทราบอะไรแล้วคะ ตอนนี้เราทราบตัว P ใช่ไหมคะ ประพจน์ P เป็นเท็จ เราก็ทราบว่าประพจน์ P ตรงนี้เป็นเท็จนะคะ แล้วเราจะมาดูวิเคราะห์หาค่าความจริงของประพจน์ Q กันนะคะณตอนนี้มันเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือใช่ไหมคะแล้วมีค่าหนึ่งที่เป็นเท็จ เราดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า Q ต้องมีค่าความจริงเป็นอะไรคะประพจน์ Q มันจะได้ค่าเดียวค่ะคืออะไรคะ ที่ออกมาแล้วค่าความจริงเป็นจริง Q ก็จะเป็นได้ค่าเดียวคือเป็นจริง โอเคไหมคะก็คือเราไล่หาไปเรื่อยๆนะคะก็ไล่จากได้ประพจน์ P ก่อนใช่ไหมคะว่าเป็นเท็จเราได้ประพจน์ P ตรงนี้เป็นเท็จเราก็มาใส่ P ตรงนี้เป็นเท็จเมื่อ P เป็นเท็จเราก็จะได้ Q ต้องเป็นอะไรได้อย่างเดียวคะเป็นจริงใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะได้ค่าความจริงของทั้งประพจน์ P และ Q แล้วใช่ไหมคะก็จะได้ P เป็นเท็จตามที่เราเขียนไว้นะคะแล้ว Q ก็เป็นอะไรคะ เป็นจริงนะคะโอเคเนาะครูขอผ่านข้อนี้นะคะมาดูข้อต่อไปข้อ2ถ้า P และ not Q แล้ว Q หรือ R มีค่าความจริงเป็นเท็จ นะคะอยากทราบว่า PQR ประพจน์ย่อยเนี่ยมีค่าความจริงเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันตอนนี้ประพจน์นี้นะคะหลักๆคือเชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรคะ ถ้าแล้วถ้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วเป็นไงคะค่าความจริง ประพจน์หน้าต้องเป็นมีค่าความจริงเป็นอย่างไรข้างหลังต้องเป็นอย่างไรคะค่าความจริงจึงจะเป็นเท็จ ก็พบว่าข้างหน้าต้องเป็นจริงถูกไหมคะข้างหลังต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็นเท็จค่าความจริงจึงออกมาเป็นเท็จ ทีนี้เราก็มาดูขั้นตอนการทำก็คือเราจะเขียน รูปแบบของประพจน์ที่เขาให้มาก่อนนะคะว่าเป็นเท็จนะคะจากนั้นก็ใส่ตามที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้นี้ก็คือประโยคหน้าต้องเป็นอะไรคะ จริงใช่ไหมคะประโยคหลังต้องเป็นเท็จนะคะจากนั้นเราก็มาวิเคราะห์ต่อว่า Q หรือ R เป็นเท็จมีได้กี่กรณีคะ กรณีเดียวใช่ไหมคะก็คือ Q ต้องเป็นอะไร Q ต้องเป็นเท็จ R ก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็นเท็จทั้งคู่นะคะค่าความจริงถึงจะออกมาเป็นเท็จ เมื่อเราได้ Q ได้ R แล้วนักเรียนก็เอามาใส่ข้างหน้าเลยณตอนนี้สมมุติว่า P เรายังไม่รู้นะคะว่าเป็นอะไรเรารู้ว่า Q ของเราเป็นอะไรคะ Q ของเราเป็นเท็จเพราะฉะนั้น not Q ก็ต้องเป็นจริงใช่ไหมคะ แล้วเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและแล้วค่าความจริงเป็นจริงก็มีอยู่กรณีเดียวเลยคืออะไรคะ P ก็ต้องจริง not Q ก็ต้องจริงใช่ไหมคะค่าความจริงจึงจะออกมาเป็นจริงนะคะอ่ะสรุปเลยค่ะเราก็จะได้ค่าความจริงแล้วค่ะว่าอะไรคะ P เป็นจริงแน่ๆนะคะ Q เป็นเท็จเพราะว่า not Q ของเราเป็นจริงเพราะฉะนั้น Q ของเราก็ต้องเป็นเท็จนะคะส่วน R ได้ตั้งแต่แรกแล้ว R เป็นอะไรนะคะเป็นเท็จโอเคนะคะครูก็ขอผ่านในข้อ2นะคะ ทีนี้เราไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันเนาะ แบบฝึกหัดอันนี้ก็คือให้นักเรียนหาค่าความจริงของประพจน์ย่อย เมื่อครูกำหนดประพจน์รวมค่าความจริงประพจน์รวมมาให้แล้วนะคะมาดูข้อ1กันนะคะ ข้อ1เขาบอกว่าถ้า P และ Q แล้ว R มีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ อยากทราบว่า P Q R มีค่าความจริงเป็นอะไรนะคะ ประพจน์ย่อยนี้ เราก็มาวิเคราะห์ว่าเขาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว แล้วค่าความจริงเป็นเท็จ ก็สรุปว่าข้างหน้าต้องอะไรคะ จริง ข้างหลังต้องอะไรคะ ต้องเท็จนะคะเราก็มาใส่เลยค่ะ ประโยคหน้าต้องเป็นจริงใช่ไหมคะ ประโยคหลังต้องเป็นเท็จณตอนนี้ก็ทำให้เรารู้ค่าความจริงตัวอะไรแล้วคะ ตัว R ใช่ไหมคะว่า R เป็นเท็จ รู้แล้วนะ เราจะใส่ไว้ก่อนก็ได้ ต่อไป P และ Q เป็นจริง เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ แล้วค่าความจริงเป็นจริง มันได้กี่กรณี โอ้ ถูกต้องค่ะ ได้กรณีเดียวก็คือ P ต้องเป็นจริง Q ก็ต้องจริงใช่ไหมคะ ณ ตอนนี้ได้ครบหรือยัง ครบแล้วเนาะครบแล้วเราก็ตอบเลยนะคะ P เป็นจริง Q เป็นจริง ส่วน R เป็นเท็จนะคะมาดูข้อถัดมาค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าถ้า P แล้ว Q หรือ R มีค่าความจริงเป็นเท็จ เป็นเท็จอีกแล้ว แล้วเชื่อมด้วยอะไรคะ ถ้าแล้วก็พบว่าประโยคข้างหน้าต้องเป็นจริง ข้างหลังต้องเป็นเท็จนะคะเรามาดูวิธีทำวิธีคิดกันนะคะ เราก็ให้ประโยคนี้นะคะ มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ ก็พบว่ามีกรณีเดียวคือข้างหน้าต้องจริง ข้างหลังต้องเท็จใช่ไหมคะณตอนนี้รู้ค่าความจริงของใครแล้วคะ รู้แล้วว่า P เป็นจริงใช่ไหมคะ รู้ว่า Q หรือ R เป็นเท็จเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือ แล้วค่าความจริงเป็นเท็จเป็นไงคะ มีกี่กรณี กรณีเดียวใช่ไหมคะ ก็คือเท็จหรือเท็จจึงจะเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นก็จะรู้เลยว่าทั้ง Q และ R เป็นเท็จใช่ไหมคะเราก็มาตอบกันเลยนะคะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จ โอเค ผ่านนะคะ ต่อไปมาหาต่ออีก2ข้อนะคะ เขาบอกว่าข้อ3 ถ้า P หรือ Q ก็ต่อเมื่อ R หรือนะคะ ตรงนี้คือหรือ ถ้า R แล้ว Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ ให้หาค่าความจริงของประพจน์ย่อยก็คือ PQR นั่นเองว่าคืออะไร อ้าว มาดูเลยค่ะ เขาบอกว่าประโยคนี้เป็นเท็จ ก็สรุปได้ว่าค่าความจริงเนี่ยมันเชื่อมด้วยหรือใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแต่ละส่วนจะมีค่าความจริงเป็นอะไรหมดเลย เป็นอะไรคะ เชื่อมด้วยหรือแล้วออกมาเป็นเท็จ ก็คือเป็นเท็จหมดเลย ถูกต้องค่ะ ก็คือก็จะได้ว่าแต่ละ แต่ละช่วงหรือแต่ละวงเล็บเนี่ยจะมีค่าความจริงเป็นเท็จในที่นี้ก็รู้แล้วว่า P เป็นอะไรคะเท็จเนาะ Q ก็ต่อเมื่อ R ก็เท็จ R แล้ว Q ก็เท็จโอเคเท็จหมดรู้ P ตัวเดียวเนาะถ้ารู้ตัวเดียวก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะมาดูค่าความจริงหลังก่อนก็ได้เนาะ R แล้ว Q เป็นเท็จมีกี่กรณีคะ กรณีเดียวก็คืออะไรคะ R ต้องเป็นถูกต้อง R ต้องเป็นจริง Q ต้องเป็นเท็จใช่ไหมคะถึงจะได้เท็จต่อมาวงเล็บนี้ Q ก็ต่อเมื่อ R ออกมาเป็นเท็จเป็นยังไงคะ ก็ต่อเมื่อเป็นเท็จณตอนนี้เรารู้ตัวอะไรแล้วรู้ตัว Q ว่าเป็นเท็จใช่ไหมคะนักเรียนใส่ตรงที่ Q ตำแหน่ง Q เลยว่า Q เป็นเท็จนะคะเพราะฉะนั้น ค่าของ ตัว R ต้องเป็นอะไร ก็ต้องเป็นจริงใช่ไหมคะในเมื่อเรารู้ว่า Q เป็นเท็จ R ก็ต้องเป็นจริงเพราะว่าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อใช่ไหมคะ หน้าหลังต้องต่างกันถ้าหน้าจริงหลังต้องเท็จมันถึงจะได้เท็จนะคะโอเคตอนนี้ได้ครบแล้วใช่ไหมคะได้ครบแล้วเราตอบเลยก็คือ P เป็น เท็จใช่ไหมคะ Q เป็นเท็จส่วน R เป็นจริงนะคะมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะเขาบอกว่า ประโยค P แล้ว R และ not Q หรือ R มีค่าความจริงเป็นจริง สังเกตสิคะว่าตอนนี้เขาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรแล้วคะ ตัวเชื่อมและแล้วค่าความจริงเป็นจริงก็แสดงว่าประพจน์ย่อยอันนี้ประพจน์นี้ต้องเป็นจริงประพจน์นี้ก็ต้องเป็นอะไรเหมือนกันคะ จริงเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะจริงและจริงจึงเป็นจริงนะคะครูก็ใส่ค่าความจริงไปละสองส่วนนี้เป็นจริงณตอนนี้สิ่งที่วงเล็บเราหาได้ก็คือวงเล็บหลังใช่ไหมคะ not Q หรือ R เป็นจริงแสดงว่าในวงเล็บ Q หรือ R ต้องเป็น เท็จใช่ไหมคะถ้าเชื่อมด้วยหรือแล้วค่าความจริงเป็นเท็จมีกี่กรณีอ๋อก็กรณีเดียวคือต้องอะไรคะ จริง กรณีเดียวคือต้องอะไรคะ เท็จ หรือเท็จใช่ไหมคะถึงจะออกมาเป็นเท็จนะคะ อันนี้ค่าความจริงอันนี้ต้องเป็นอะไรนะคะ อันนี้ต้องเป็นจริงเนาะโทษทีเป็นจริงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นจริงประโยค Q ตัว Q ก็ต้องจริงตัว R ก็ต้องจริงใช่ไหมคะจริงหรือจริงจึงจะเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นข้างในนี้เป็นจริงข้างนอกมีนิเสธอยู่ใช่ไหมคะทั้งหมดเลยนี่ก็จะต้องเป็นเท็จโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นประโยคหลังทั้งประโยคเป็นเท็จนะคะ เราก็มาหาค่าความจริงของ Q หรือ R กันนะคะเราก็จะได้ Q ก็ต้องเป็นเท็จ R ก็ต้องเป็นเท็จใช่ไหมคะส่วน P เป็นเท็จเช่นเดียวกันนะคะก็จะได้ค่าความจริงของประพจน์ทุกประพจน์เป็นอะไรหมดเลยเป็นเท็จหมดเลยนะคะอ่ะผ่านตรงนี้นะคะต่อไป เรามาดูการหาค่าความจริงของประพจน์ย่อยตรงนี้อีกนิดนึงนะคะเขาบอกว่าถ้า P และ Q หรือ R แล้ว P หรือ Q เป็นเท็จนะคะ ตอนนี้ก็เชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรอีกเหมือนกัน ก็คือถ้าแล้วแล้วเป็นเท็จมีกี่กรณีคะเนี่ยนักเรียนต้องฝึกบ่อยๆนักเรียนจะจำได้ก็กรณีเดียวถูกไหมคะคือจริงแล้วอะไรคะ จริงแล้วเท็จใช่ไหมคะถึงจะเป็นเท็จ ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันเนาะ เราก็มาใส่ประพจน์รูปแบบของประพจน์ที่เขาให้หาก่อนว่าค่าความจริงเป็นเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วก็คือข้างหน้าต้องจริงใช่ไหมคะข้างหลังต้องเท็จทีนี้เรารู้ว่า P หรือ Q เป็นเท็จเชื่อมด้วยหรือแล้วเป็นเท็จมีกี่กรณีคะบังคับเลยกรณีเดียวก็คือ P ต้องเป็นอะไรคะเท็จ Q ก็ต้องเป็นเท็จทั้งคู่นะคะถึงจะออกมาเป็นเท็จ นะคะก็ส่งผลให้รู้ว่า P กับ Q เป็นเท็จแล้วก็เอา P กับ Q เนี่ยมาใส่ที่วงเล็บหน้านะคะว่า P ก็เท็จ Q ก็เท็จนะคะเท็จทั้งคู่จึงออกมาเป็นเท็จนะคะแล้วก็หรือ R นี้เราไม่ทราบใช่ไหมคะแต่หาได้เพราะว่าอะไรคะเพราะเรารู้ว่าประโยคนี้ทั้งประโยคเป็นจริงนะคะ ตัวหน้าได้เท็จตัวหลังก็ต้องได้อะไรคะจริงใช่ไหมคะถึงจะออกมาเป็นจริงจึงได้ข้อสรุปว่าอะไรคะ P เป็นอะไร P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จส่วน R เป็นอะไรคะ R เป็นจริงสถานเดียวนะคะ ต่อไป นะคะ ทีนี้นะคะ เราจะมาดูในส่วนของการตอบค่าความจริงของประโยคบ้างนะคะมาวิเคราะห์กันเลยค่ะข้อ1เขาบอกว่าถ้า Q มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะตอนนี้ Q เป็นเท็จแล้วนะ แล้ว P และ Q มีค่าความจริงเป็นอย่างไร ในเมื่อ Q เป็นเท็จนักเรียนดูนะแล้วเชื่อมด้วยและ P ก็เป็นอะไรได้อย่างเดียวคะค่าความจริงเนี้ยเป็นเท็จได้อย่างเดียวเนาะเพราะเราเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและแล้วมีตัวหนึ่งเท็จเพราะฉะนั้นประโยคนั้นก็เป็นเท็จไปเลยนะคะ เข้าใจยังต่อไปข้อ2นะคะถ้า P เป็นจริงเราใส่เลยค่ะ P เป็นจริง Q นี่ไม่ทราบใช่ไหมคะแล้ว P หรือ Q เป็นจริงหรือเป็นเท็จ ถ้าเชื่อมด้วยหรือมีตัวหนึ่งจริงเพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งนักเรียนไม่ต้องสนใจเลยค่าความจริงเป็นอะไรเสมอคะ เป็นจริงเสมอใช่ไหมคะเพราะว่าเราเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือนะคะแล้วค่าความจริงเป็นจริง นะคะ ค่าอีกค่าหนึ่งก็ต้องเป็นจริงด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะตอนนี้ P เนี่ยเป็นเท็จละนะคะ แล้วบอกว่า P แล้ว Q มีค่าความจริงเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วตัวหน้าเนี่ยเป็นเท็จนักเรียนลองเชื่อมเลยค่ะถ้าเท็จแล้ว สมมุติว่าประโยคหลังเป็นจริงเท็จแล้วจริงก็เป็นจริงถ้าเท็จแล้วประโยคหลังเป็นเท็จเท็จแล้วเท็จก็เป็นอะไรเหมือนกันคะ จริงเพราะฉะนั้นก็จริงได้สถานเดียวนะคะต่อไปข้อ4ถ้า ประพจน์ S ก็ต่อเมื่อประพจน์ T มีค่าความจริงเป็นเท็จ นะคะแล้วบอกมาว่า S และ T เป็นจริง ถามว่า S ก็ต่อเมื่อ T มีค่าความจริงเป็นอย่างไรนะคะนักเรียนก็มาวิเคราะห์เลยว่า อะไรคะS และ T เป็นจริงก็แสดงว่า S ต้องเป็นจริง Q ก็ต้องเป็นจริงนักเรียนก็เอาค่าความจริงตรงนี้ไปใส่ข้างหน้าเลยว่า S เป็นจริง Q เป็นจริง นะคะ ก็พบว่าถ้าประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมคะแล้วประโยคนี้จะมีค่าความจริงเป็นอย่างไรเป็นยังไงคะประโยคนี้ ลองดูซิถ้า เดี๋ยวครูขอย้อนอธิบายใหม่เนาะข้อ4เดี๋ยวนักเรียนจะตามครูไม่ทันเนาะก็คือประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมคะถ้ากำหนดว่า S ก็ต่อเมื่อ T มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ แล้ว S และ T จะมีค่าความจริงเป็นอย่างไรนะคะเอาฟังอีกทีนึงถ้ามีค่าความจริงเป็นเท็จสองค่านี้จะต้องเป็นไงคะต่างกันเนาะถ้า S เป็นจริง T จะต้องถ้า S เป็นจริง T จะต้องเป็นอะไรนะคะเป็นเท็จถูกไหมคะหรือถ้า S เป็นเท็จนะคะ T จะต้องเป็นอะไรเป็นจริงใช่ไหมคะประโยคนี้ถึงจะเป็นเท็จสรุปว่าค่าสองค่านี้ต้องต่างกันเนาะแล้วเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและนะคะก็คือจริงและเท็จมันออกมาเป็นอะไรคะออกมาเป็นเท็จใช่ไหมคะออกมามีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะต่อไปถ้า S เป็นเท็จ T ก็ต้องเป็นอะไรจริงค่าความจริงก็เป็นอะไรเหมือนเดิมคะเป็นเท็จเพราะฉะนั้นเราก็ได้ข้อสรุปว่าค่าความจริงของอันนี้เป็นอะไรคะเป็นเท็จใช่ไหมคะ S และ T เป็นเท็จอย่างเดียวเลยค่ะไม่มีโอกาสจริงเลยนะคะต่อไปข้อ5ค่ะถ้ากำหนดว่า P และ Q เป็นจริง กำหนดว่า P และ Q เป็นจริง ทำให้เรารู้เลยว่า P เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและแล้วค่าความจริงเป็นจริงเนี่ยบังคับเลย P ต้องเป็นอะไรคะ โอเค P ต้องเป็นจริง Q ก็ต้องเป็นอะไรคะจริงใช่ไหมคะนักเรียนก็เอามาใส่ในนี้เลยเพื่อหาค่าความจริงนะคะ P หรือ Q เป็นจริงเมื่อ P ก็จริง Q ก็จริงประโยคนี้ต้องเป็นอะไรได้อย่างเดียวจริงใช่ไหมคะ ถ้าจริงแล้ว P เมื่อกี้ P เป็นจริงจริงแล้วจริงเป็นอะไรเอ่ยก็เป็นจริงใช่ไหมคะโอเค ดูอีกหน้าหนึ่งเนาะดูอีกสไลด์หนึ่ง ข้อ6นะคะ ถ้า Q มีค่าความจริงเป็นจริงอันนี้ให้ Q มาตัวเดียวนะคะว่า Q เป็นจริงครูใส่ให้เลยเนาะ Q เป็นจริง แล้วถามว่าประโยคนี้เป็นอย่างไรนะคะเป็นจริงหรือเท็จมาดูในวงเล็บก่อนถ้า P แล้ว Q นะคะเป็นประโยคนี้ Q เป็นจริงเพราะฉะนั้นถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วตัวหลังเป็นจริงก็สรุปเลยได้เลยว่าประโยคนี้เป็นอะไรคะเป็นจริงแล้วมี not อยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นจะประโยคจะเป็นอะไรได้คะ ในวงเล็บนี้เป็นจริงแล้วใช่ไหมคะ not ของจริงก็ต้องเป็นอะไรคะเป็นเท็จเนาะ เท็จและ r นะคะถ้าเชื่อมด้วยและแล้วมีตัวหนึ่งเท็จสรุปได้เลยว่าประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จโอเคค่ะต่อไปข้อ7ค่ะเนาะถ้า S อันนี้ให้ S มาแล้วค่ะมีค่าความจริงเป็นจริง Q มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะหาค่าความจริงเลยนะคะ S เป็นจริงเนาะนักเรียนก็ใส่ T หรือ true ไว้นะคะแล้วก็ Q ที่รู้ Q มีค่าความจริงเป็น เท็จอีกนะคะ มาดูเลยถ้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือมีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ ก็ สรุปได้ว่ายังไงคะตรงนี้เราเชื่อมด้วยหรือแล้วมีตัวหนึ่งเป็นจริงก็สรุปเลยว่าประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นอะไรคะทั้งประโยคเลยจริงใช่ไหมคะต่อไปเชื่อมด้วยและแล้วมีตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นเท็จก็สรุปได้เลยว่าประโยคนี้เป็นเท็จใช่ไหมคะเพราะไม่มีโอกาสจริงเนื่องจากว่าตัว Q เป็นเท็จแล้วเชื่อมเลยถ้าจริงแล้วเท็จค่าความจริงเป็นอะไรจริงแล้วเท็จถูกต้องค่ะจริงแล้วเท็จก็ต้องเป็นเท็จนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ8ถ้า P มีค่าความจริงเป็นจริงเอาครูใส่เลยเนาะเขาบอก P เป็นจริงเราก็ใส่ P เป็นจริงนะคะตรงไหนเป็น P ใส่จริงให้หมดเลย ถ้าเชื่อมด้วยและนะคะ แล้ว ถ้าเชื่อมด้วยและมีตัวหนึ่งจริงถามว่าเราจะรู้ไหมว่าประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นอะไรไม่รู้ใช่ไหมคะมาดูประโยคหลังแล้วกันเนาะประโยคหน้าไม่รู้ประโยคหลัง ถ้าเชื่อมด้วยหรือรู้แล้วว่าตัวหนึ่งเป็นจริงอีกตัวหนึ่งต้องสนใจไหมไม่ต้องสนใจก็ได้เพราะว่าคำตอบมันได้อะไรเลย ค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหมคะโอเคข้างหน้านี้ไม่รู้อะไรเลยรู้แต่ข้างหลังว่าเป็นจริงเพราะฉะนั้นจะสรุปได้ว่าประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นอะไรคะตอบได้เปล่าหรือไม่ได้อะได้ค่าความจริงเป็นจริงค่ะเพราะเชื่อมด้วยหรือนะคะมีตัวหนึ่งจริงก็สรุปเลยว่าค่าความจริงเป็นจริงนะคะ ต่อไปข้อ9ค่ะกำหนดว่าถ้า P แล้ว Q เป็นเท็จ อันนี้มี2ตัวแล้วนะเป็นเท็จเรารู้มาว่าถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวคืออะไรคะ ก็คือ P ต้องจริง Q ต้องเท็จโอเคไหมคะแล้วนักเรียนก็มาใส่ตรงนี้เลยค่ะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ นะคะอันนี้ก็ Q เป็นเท็จ P เป็นจริงอ่ะมาเชื่อมกันค่ะจริงหรือเท็จเป็นอะไรอ่ะจริงหรือเท็จ ก็ต้องได้จริงถูกไหมคะต่อไปอันนี้เท็จและจริงก็ต้องได้เท็จนะคะแล้วพบว่าจริงก็ต่อเมื่อเท็จมีค่าความจริงเป็นจริงก็ต่อเมื่อเท็จค่ะก็คือเท็จใช่ไหมคะ โอเคข้อสุดท้ายแล้วเนาะถ้า S มีค่าความจริงเป็นเท็จให้มาแล้วค่ะเขาให้มานักเรียนใส่เลยค่ะ S มีค่าความจริงเป็นเท็จ ตรงนี้ก็เป็นเท็จ นะคะ ถ้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ มีตัวหนึ่งเท็จก็สรุปได้เลยว่าประโยคนี้เป็นอะไรเสมอ เป็นเท็จใช่ไหมคะในทำนองเดียวกันประโยคหลัง T และ S นะคะรู้มาว่า S เป็นเท็จเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเชื่อมด้วยอะไรตรงนี้ก็เป็นเท็จถูกไหมคะ ทีนี้ประโยคนี้เชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือก็พบว่าเท็จหรือเท็จเป็นอะไรคะเท็จหรือเท็จ เท็จหรือเท็จก็จะต้องเป็นเท็จได้อย่างเดียวนะคะโอเคเนาะอันนี้คือมันก็จะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่า เขาให้ค่าความจริงมาเพียงบางค่าใช่ไหมคะแล้วก็มาหาค่าของประพจน์ อะไรคะประพจน์รวมนะคะ โอเคนะคะทีนี้ก็ ครูก็จะขอสรุปนะคะบทเรียนที่ได้จาก การเรียนในครั้งนี้นะคะการเรียนในครั้งนี้ก็คือเราจะมาหาค่าความจริงนะคะของประพจน์ย่อยกันนะคะก็คือเขาจะให้รูปแบบของประพจน์รวมมาแล้วให้ค่าความจริงมาแล้วว่ามีค่าความจริงเป็นอย่างไรนะคะพอให้มาแล้วเนี่ยเราก็ไปหาประพจน์ย่อยกันว่านะคะว่า PQR เป็นอะไรบ้างนะคะก็จะหากลับไปกลับมาได้นะคะนักเรียนก็จะชำนาญขึ้นนะคะก่อนที่จะจบนะคะครูจะขอฝากนะคะข้อคิดเล็กๆน้อยๆไว้ให้เรานะคะก็คือนะคะความสำเร็จนะคะไม่ได้มาจากความบังเอิญแต่มาจากความเสียสละ ขยันหมั่นเพียรศึกษาเรียนรู้อย่างหนักและเหนือสิ่งอื่นใดนะคะมันจะมาจากอะไรคะความรักในสิ่งที่กำลังทำหรือเรียนรู้อยู่นั่นเองนะคะก็คือเราจะทำอะไรก็ตามนะคะเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ด้วยความบังเอิญแต่มันมาจากความ คุณธรรมนะคะเสียสละหมั่นเพียรนะคะศึกษาเรียนรู้นอกจากนี้นะคะเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเกิดจากอะไรคะ ความรักนะคะที่เรามีต่อในสิ่งที่เราทำอยู่ถ้าเรารักในสิ่งที่เราทำเราก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกับการเรียนในเรื่องของตรรกศาสตร์นะคะถ้านักเรียนรักที่จะไปคิดไปทบทวนไปท่องมาบ้างนะคะเกี่ยวกับค่าความจริงตารางค่าความจริงต่างๆนักเรียนก็จะเรียนคณิตศาสตร์ได้ประสบความสำเร็จนะคะ เนาะแล้วครูก็ นอกจากฝากข้อคิดแล้วยังฝากการบ้านอีกนะคะก็ฝากให้นักเรียนไป ฝึกทำนะคะการหา ค่าความจริงของรูปแบบของประพจน์ต่างๆนะคะ ในหนังสือแบบเรียนก็ได้นะคะ ไปฝึกแล้วก็ทำการบ้านในเอกสารฝึกหัดนะคะ นักเรียนจะดาวน์โหลดใน Google Classroom ของเราก็ได้นะคะ ในแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการหาค่าความจริงนะคะ ของประพจน์ย่อยและประพจน์รวม วันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ